สวัสดีค่ะ tuniez83 นะคะ วันนี้ตูนจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ในการดูแลทำความสะอาดผิวหน้าใหม่ของ Olay นะคะ ซึ่งก็คือตัวนี้ค่ะเป็น Olay Regenerist Advanced Cleansing System นะคะ ซึ่งจะช่วยทำความสะอาดผิวได้ในระยะเวลาอันสั้น แล้วก็นอกจากนั้นยังจะช่วยทำให้ทำความสะอาดได้ดีกว่าการล้างด้วยมือ เป็นหัวแปรงกลมที่สามารถหมุนได้ถึง สามร้อยห้าสิบ ครั้งต่อนาทีนะคะทำความสะอาดอย่างอ่อนโยนนะคะ ไม่ทำให้เกิดการระคายเคืองต่อผิวนะคะ ปรับระดับความเร็วได้ถึง สอง ระดับ สามารถทำความสะอาดได้ล้ำลึกมากกว่าการที่จะใช้นิ้วมือธรรมดานะคะในการล้าง เพราะว่าส่วนที่โค้งเว้าเนี่ยเจ้าหัวแปรงเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ดีกว่าค่ะ วิธีการใช้ก่อนอื่นนะคะ ก็ล้างหน้าด้วยน้ำสะอาด แล้วก็ทำหัวแปรงให้เปียกหมาดๆนะคะ แล้วเราก็บีบ Olay Regenerist Cream Cleanser ลงบนฝ่ามือและนวดให้ทั่วใบหน้านะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้ Olay Regenerist Advanced Cleansing System เนี่ยนวดวนเบาๆให้ทั่วใบหน้า แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดค่ะ คราวนี้นะคะตูนจะมาลองทดสอบการล้างเครื่องสำอางบนใบหน้านะคะ แบบปกติกับการใช้เครื่องทำความสะอาดผิวหน้าด้วย Olay Regenerist Advanced Cleansing System นะคะ ประโยชน์ของเจ้าเครื่องตัวนี้นะคะ จะสามารถทำความสะอาดสิ่งสกปรกที่ตกค้างบนผิวนะคะ ได้อย่างดี ขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วบนผิวได้อย่างหมดจดค่ะ แล้วก็ยังประหยัดเวลาในการทำความสะอาดผิวหน้าให้พวกเราอีกด้วยค่ะ เพียงใช้ครั้งแรกก็จะรู้สึกถึงความสะอาดแล้วก็สดชื่นมากยิ่งขึ้น แล้วก็ยังทำให้ผิวเรียบเนียนกระจ่างใสขึ้นหลังจากการใช้ หนึ่ง เดือนนะคะ ผิวหน้าจะดูมีสุขภาพอ่อนเยาว์ขึ้น ขจัดสิ่งสกปรกบนผิวหน้าได้อย่างดีค่ะ แล้วก็อย่าลืมติดตามนะคะ ตูนผ่านทาง YouTube นะคะ แล้วก็ Facebook ของตูนด้วยนะคะ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ